กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดกิจกรรมค่ายเสริมพลังสานฝันเยาวชนคนเก่งปีที่ ห้า ต่อลูกมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมทสต้นกล้าของแผ่นดินณชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกค่ายเสริมพลังสานฝันเยาวชนคนเก่งเกิดขึ้นจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงน้อมนำแนวทางพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาต่อเด็กเยาวชนยากจนเรียนดีประพฤติดีได้รับทุนเรียนต่อระดับปริญญาตรี ปัจจุบันมีนักเรียนทุนพระราชทาน เจ็ดร้อยหกสิบหก คนตลอดดำเนินงาน ห้า ปี เพื่อสานต่อโครงการตามแนวพระราชดำริ จึงจัดค่ายกิจกรรมผ่านไปเสร็จสิ้นแล้วปีนี้มีนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สี่ และ ห้า จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมโครงการ สองร้อยแปดสิบแปด คน เรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกรักสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมพัฒนาศักยภาพครอบครัวสังคมภายใต้แนวคิดเก่งแกร่งกตัญญูเป็นเวลา แปด คืน เก้า วัน โดยหวังอย่างยิ่งว่านักเรียนทุนพระราชทานจะมีศักยภาพ มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีพลังใจใฝ่รู้ ต่อสู้ปัญหา มุ่งมั่นไปให้ถึงจุดหมาย สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง ชุมชนสังคมให้เจริญก้าวหน้าต่อไป